วันนี้น้องฟ้าใสมา ระบายสี งาน พระสมุทรเจดีย์ น้องฟ้าใสเล่นโรงเรียนมาเหรอ
งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ
ระบายอะไรระบายเจ้าหญิง
เอลซ่า
ระบายเจ้าหญิงเอลซ่า
ใส่จับมือขวาค่ะ
น้องฟ้าใสถนัดชอบจับแต่มือซ้าย ระบายหน้าก่อนนะ เจ้าหญิงเอลซ่าผมสีอะไรผมเจ้าหญิงเอลซ่า
สีเหลือง
สีเหลือง